ฉันคิดว่าคุณควรได้ยินสิ่งนี้ โปรดจำไว้ว่าคุณเป็นมนุษย์ วางเหตุผลของคุณไว้สักครู่ อย่ามองว่าอารมณ์ของคุณเป็นปีศาจ ความเศร้า ความโกรธ และอารมณ์เจ็บปวดทั้งหมดที่มาพร้อมกับความเป็นมนุษย์ คุณไม่ควรรู้สึกผิดที่รู้สึกแบบนี้ เป้าหมายไม่ใช่การไม่รู้สึกเลย แต่เพื่อเรียนรู้วิธีตอบสนองเมื่อสิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้น อย่าดูถูกคนที่ไม่ได้เดินตามเส้นทางเดียวกันกับคุณ คุณไม่ได้ดีกว่าพวกเขา เพียงเพราะคุณอยู่บนเส้นทางนี้ การพัฒนาตนเองไม่มีจุดสิ้นสุด หากคุณคาดหวังว่าวันหนึ่งคุณจะเป็นคนสมบูรณ์แบบ ฉันบอกคุณเลยว่าวันนั้นจะไม่มาถึง คุณเป็นมนุษย์ คุณไม่ได้ถูกกำหนดให้สมบูรณ์แบบ แต่แค่ดีขึ้น การปรับปรุงตนเองเป็นแนวทางไม่ใช่ตัวตนของคุณ ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเป็นมนุษย์ที่สวยงาม